ภายหลังการบาดเจ็บเส้นเอ็นไขว้หน้า คนไข้แทบทุกรายมีการยุบตัวลงของกล้ามเนื้อ อย่างที่เราเคยพูดกันมาแล้วว่าแดนนี่ กาบาคาวนักเตะระดับโลก เกิด atrophy หรือการยุบตัวลงของกล้ามเนื้อต้นขาอย่างน่าตกใจ มีไหมทางลัดที่จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อพวกนี้ให้แข็งแรงไวยิ่งขึ้น BFR คือคำตอบ BFR คืออะไร เป็นการออกกำลังกายโดยการใช้อุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าสายห้ามเลือดหรือสายรัดเลือดเพื่ออะไร เพื่อที่จะห้ามการไหลเวียนของระบบหลอดเลือดดำและลดการไหลเวียนของเส้นเลือดแดงไปยังระยางหรือขาหรือแขนข้างนั้นๆที่เราต้องการ ภายหลังการขึ้นสายห้ามเลือดและการออกกำลังโดยใช้ระบบ BFR มาช่วย จะเกิดค่าความเป็นกรดอยู่บริเวณแขนหรือขาข้างนั้นๆ ทำให้เกิดการกระตุ้นเซลล์ที่เราเรียกว่า satellite cell ทำให้เกิดเซลล์ swelling หรือเซลล์บวม แล้วนำมาสู่เซลล์ hypertrophy หรือเซลล์เกิดการขยายตัวแข็งแรงมากยิ่งขึ้น จะเกิดสิ่งที่เราเรียกว่า protein synthesis คือมีการกระตุ้นทำให้เกิดการสร้างโปรตีน โดยสารสื่อประสาทไปยังสมอง เกิดการสร้าง protein genesis ผ่านทาง pathway ที่เรียกว่า rapamycin ซึ่ง pathway นี้จะกระตุ้นทำให้เกิดการสร้างโปรตีนเพิ่มขึ้นมาบริเวณนั้นๆ ถัดมาจากภาวะที่เกิดกล้ามเนื้อล้าจากการออกกำลังกาย BFR กล้ามเนื้อบริเวณนั้นจะใช้การออกกำลังแบบ anaerobic exercise แทนที่จะเป็น aerobic exercise ทำให้เกิดการกระตุ้นกล้ามเนื้อที่เราเรียกว่ากล้ามเนื้อกระตุกเร็วหรือ fast twitching fiber muscles ทำให้กล้ามเนื้อชนิดนี้เนี่ยเกิดความแข็งแรง hypertrophy มัดกล้ามเนื้อนั้นใหญ่ขึ้นมา สุดท้ายแล้วการออกกำลังโดยใช้ระบบ BFR นี้จะกระตุ้นสิ่งที่เราเรียกว่าฮอร์โมนให้เกิดการหลั่ง ซึ่งเป็นฮอร์โมนของนักออกกำลังกายทุกคนที่ต้องการ คือเกิดการกระตุ้นให้เกิดการหลั่ง growth hormone ไอ จี เอฟ วัน และ testosterone BFR สามารถใช้เพื่อการออกกำลังทั้งในคนที่ปกติและคนที่ได้รับบาดเจ็บหรือได้รับการผ่าตัดและต้องการเสริมสร้างความแรงกล้ามเนื้อ BFR สามารถที่จะใช้ร่วมกับการออกกำลังกายชนิดที่เรียกว่า aerobic exercise และ resistance exercise ในแง่ของคนไข้ที่ได้รับบาดเจ็บและผ่าตัด เอ ซี แอล มา คนไข้กลุ่มนี้กล้ามเนื้อแฟบยุบตัวแทบทุกราย รวมทั้งคนไข้ที่ได้รับบาดเจ็บอาจจะเป็นกระดูกแขนหรือขาหัก เพราะฉะนั้น BFR มีส่วนสำคัญมากในคนไข้กลุ่มนี้เพราะอะไร เพราะว่าการที่เราขึ้นสายรัดเลือดและออกกำลัง resistance exercise ยกตัวอย่าง bicep curl การที่เราใช้ BFR นี้ในการยกดัมเบล ห้า กิโลกรัม สมองเข้าใจว่าตอนนี้ กำลัง resistance exercise โดยใช้ดัมเบลหนัก แปด หรือ สิบ กิโลกรัมด้วยซ้ำไป BFR สามารถช่วยในคนไข้กลุ่มนี้ ในคนไข้กลุ่มที่กล้ามเนื้อความแข็งแรงยังไม่พร้อม แต่ต้องการฝึกโดยให้สมองเข้าใจว่าตอนนี้เรากำลังใช้โหลดที่มากกว่าความเป็นจริงที่กำลังใช้อยู่ เป็นการ trick the brain อย่างหนึ่ง พระเอกหลักในการฝึก BFR คือสายรัดเลือด สายรัดเลือดทุกชนิดเราต้องพิจารณาเป็นพิเศษในการฝึก BFR สายรัดเลือดที่มีความกว้างจะมีความปลอดภัยมากกว่าสายรัดเลือดที่แคบ เพราะว่าเราใช้แรงดันที่เท่ากัน ถ้าเราใช้สายรัดเลือดที่มีหน้าแคบ จะเกิดแรงดันใต้ต่อสายรัดเลือดที่สูงกว่า และทำให้เกิดการบาดเจ็บต่อผิวหนัง เส้นเลือดเส้นประสาทที่อยู่ใต้ต่อสายรัดนี้สูงยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นความกว้างของสายรัดเลือดมีความสำคัญในแต่ละส่วนที่เราต้องการฝึก ก่อนที่เราจะฝึกออกกำลังกายด้วยวิธี BFR เราต้องรู้จักสิ่งสิ่งหนึ่งเลยที่เราเรียกว่า Limb Occlusion Pressure ซึ่ง แอล โอ พี นี้คือแรงดันที่ทำให้เกิดการอุดกั้นการไหลเวียนของเส้นเลือดแดง คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า แอล โอ พี ของเรากล้ามเนื้อขาหรือกล้ามเนื้อแขนของเราเท่าไหร่ เราวิธีมีวิธีการวัดหลายวิธี แต่วิธีการวัดที่มาตรฐานที่สุดคือการใช้สายรัดวัดความดันโลหิต รัดแล้วก็ดูซิว่าเลือดแดงตรงนี้มันถูกอุดกั้นที่ความดันโลหิตเท่าไหร่ โดยตัวที่วัดจะต้องเป็นตัวมาตรฐาน เช่นตัวจับออกซิเจนปลายนิ้ว หรือเป็นตัวอัลตราซาวด์ฟังเสียงของเส้นเลือดแดงที่หมุนเวียนไป ที่เราเรียกว่า Doppler Ultrasound การฝึก BFR เป็นการ trick the brain หรือเป็นการหลอกสมองว่าเรากำลังออกกำลังกายอย่างหนักที่แขนหรือขาข้างนั้นๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำการฝึกโดยวิธี BFR อย่างต่อเนื่อง สมองรู้แล้วครับว่ากำลังถูกหลอกอยู่ การฝึก BFR ให้ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุด จะต้อง ฝึกอย่างน้อย สาม ครั้งต่อสัปดาห์ ซึ่งเป็นไปได้ยากมากกับการที่คนคนหนึ่งจะไปคลินิกกายภาพถึง สาม ครั้งต่อสัปดาห์ เพราะฉะนั้นการบ้านของคนที่ฝึก BFR ต้องมีสิ่งนี้ที่เรียกว่า tourniquet หรือสายรัดเลือดเองที่ทำที่บ้าน เมื่อเราฝึกที่บ้าน เราไม่ทราบว่า แอล โอ พี อยู่ที่เท่าไหร่ เพราะเราไม่มีเครื่องมือที่จะวัดความดัน แต่เราสามารถที่จะประมาณได้โดยใช้ intensity scale หรือค่าความปวด หรือค่าความแน่นของเจ้าสายนี้ที่มันไปรัดแขนหรือขาของเรา ถ้าเราให้คะแนนความปวดหรือความแน่นทั้งหมดเต็ม สิบ จะอยู่ที่ระดับ เจ็ด เต็ม สิบ หรือถ้าผู้ที่ฝึกได้มีโอกาสมาที่คลินิกหรือมาที่ Warrix Health เรามีเครื่องวัด แอล โอ พี ที่มาตรฐาน และก็จะทราบว่าแขนหรือขาข้างนั้นมีค่า แอล โอ พี ประมาณเท่าไหร่ แล้วเราก็สามารถที่จะคาดคะเนความตึงของสายรัด แล้วก็นำไปใช้ต่อที่บ้าน ว่าความตึงระดับนี้เป็นความตึงระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ แอล โอ พี BFR เป็นการออกกำลังกายที่เราใช้ระบบการรัดรบกวนระบบการหมุนเวียนโลหิต เพราะฉะนั้นคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องทางเดินหลอดเลือดหรือโลหิตเนี่ยต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง ไม่ได้เหมาะกับคนไข้ทุกรายหรือทุกคนสามารถทำ BFR ได้ ในผู้ป่วยสูงอายุต้องระวัง ในผู้ป่วยที่มีประวัติเคยเป็น Deep Vein Thrombosis ต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง หรือแม้กระทั่งคนไข้ที่ได้รับยาที่เกี่ยวกับการแข็งตัวของลิ่มเลือด หรือละลายลิ่มเลือด คนไข้กลุ่มนี้ต้องได้รับการระมัดระวังเป็นพิเศษ ซึ่งคนไข้ท่านไหนสามารถทำได้ทำไม่ได้ มีแบบประเมินก่อนการเข้ารับการฝึกโดยวิธี BFR หลังจากที่เราฝึก BFR แล้วเราขึ้นสายรัดเลือดเป็นระยะเวลาหนึ่ง มันจะเกิดการไหลเวียนของเลือดที่ช้าลง สิ่งที่น่ากลัวและอันตรายที่สุดในการฝึก BFR คือเกิด Clot Buster ภายหลังการ release เจ้าสายรัดทำให้เกิดเป็นลิ่มเลือดไปอุดตันในส่วนต่างๆของร่างกายได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่อยากพบไม่อยากเจอเลย เพราะฉะนั้นการทำ BFR ทำได้ในคนไข้แค่บางรายเท่านั้น เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า BFR มีประโยชน์อย่างไร กล้ามเนื้อแฟบหลังการได้รับบาดเจ็บ หรือการผ่าตัด ACL ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป เพราะว่าเรามีเส้นทางลัดในการสร้างกล้ามเนื้อ BFR ถ้าหากคุณมีความต้องการเทรนกล้ามเนื้อโดยใช้ BFR ในคนไข้หลังผ่าตัด ACL ทาง Warrix Health เราสามารถช่วยท่านได้ครับ